สวัสดีครับ พบกับเช้าวันพุธที่ สี่ มิถุนาสองห้าหกแปด นะครับ ช่องพระดี พุทธคุณสูง อี พี ที่ ห้าสิบสาม นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ สองร้อย บาทและ สามร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์หกสอง ห้าหกศูนย์ แปดสี่เจ็ดหนึ่ง หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ องค์เป็นพระไม่มีกรอบนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ ด้านหลังขององค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ องค์ที่สองนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ องค์ที่สองนะครับ ด้านหลังจะสลักคำว่าเฮงนะครับ มีตัวอักษรคำว่าเฮงนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังจะมีอักษรคำว่ารวยนะครับ องค์ที่สามนะครับ เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ เป็นพระสมเด็จลงรักทองนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ ลงรักทองสวยๆกันเลย ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆเหมือนกันนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลย หน้าตาชัดเจนนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังจะสลักคำว่านาคหลวงนะครับ องค์ที่ห้านะครับ นะครับ ซูมกันให้ดูชัดเลยนะครับ นาคหลวงนะครับ สลักคำว่านาคหลวงนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อสีดำนะครับ เป็นเนื้อสีดำนะครับ องค์ที่หกนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาชัดเจนนะครับ ด้านหลังขององค์ที่หกนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อสีดำเหมือนกันนะครับ เป็นพระไม่มีกรอบนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีปลายทางนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่เจ็ด อีกด้านหนึ่งของท่านนะครับ จะเป็นพระสมเด็จสองหน้านะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ องค์นี้เนื้อสวยๆนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่แปดนะครับ จะประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้านะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ กรอบสีทองสวยๆเลย เป็นพระสมเด็จใส่กรอบจะองค์ละสามร้อยบาทนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสามร้อยบาทกันเลย เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่เก้านะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ แตกลายงาสวยๆเลย ด้านหลังนะครับ ด้านหลังขององค์ที่เก้านะครับ สวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ต่อไปองค์ที่สิบนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลย แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสามร้อยบาทนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ รูปฐานหน้าตาชัดเจนนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบนะครับ จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆเหมือนกันนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ เนื้อสวยๆเลย ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลย องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบเอ็ดก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้สวยๆเลย แตกลายงาสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ เป็นเนื้อเก่าๆมากเลยนะครับ แตกลายงาสวยๆเลย พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆกันเลยนะครับ ประดับด้วยเม็ดเพชรเม็ดพลอยนะครับ ประดับด้วยเม็ดเพชรนะครับ สี กรอบสีทองสวยๆเลย ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบสองนะครับ จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสามนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ เนื้อสวยๆกันเลย แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสามร้อยบาทนะครับ พร้อมกรอบสีทองสวยๆเลยนะครับ ทางเราส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีนะครับ เก็บมีเก็บเงินปลายทาง จัดส่งฟรีนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบสามนะครับ สลักคำว่าขั้วโตนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ พร้อมกับกรอบสีทองนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลย รูปลักษณ์หน้าตาชัดเจนนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ที่ อันนี้ด้านหลังขององค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะครับ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆมากเลย ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบห้าก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ ปิดท้ายกับวันนี้องค์ที่สิบหกนะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ วันนี้มีทั้งหมดสิบสององค์นะครับ ของวันนี้นะครับ ของ อี พี ที่ห้าสิบสามนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนนะครับ เป็นพระสมเด็จสองหน้านะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของท่านนะครับ ด้านนี้สวยมากเลยนะครับ ด้านหลังของท่านนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนปิดตามหมายเลขเลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมดสิบสององค์นะครับ สิบสองรายการนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีทุกรายการนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ